น้ำเดือดพล่านเลยพี่น้องนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ส้มมะขามหอมแดงพี่น้อง เครื่องต้มยำนั่นแหละพี่น้อง วันนี้กินต้มยำกันพี่น้อง ต้มยำไก่ ตะโพกไก่กระตับ โอ้ยน้ำเดือดพล่านเลยพี่น้อง นี่ใส่เกลือไปก่อนช้อนนึงเมื่อกี้เราใส่ส้มมะขามมาแล้ว นี่ไก่ตะโพกไก่สองตะโพกพี่น้อง เอาหมดไปเนี่ยจะล้นหม้อไหม อันนี้ตับพี่น้องโอ้โห หมดไหมเนี่ย เอาแค่นี้พอพี่น้อง ปิดฝา มาพี่น้องปรุงกันเลย นี่รสดีสักช้อนพี่น้อง ผงชูรส น้ำปลานิดหน่อย ดูนี่พี่น้อง จะใช้หั่นชิ้นใหญ่ๆนะ เดี๋ยวทำซีฟู้ดถ้วยหนึ่ง เด็ดเด็ดเด็ด จะใช้ชิมน้ำหน่อย โอ้ยแซ่บเลยพี่น้องเลย ต้มยำไก่ แซ่บเลยพี่น้อง นี่เห็ดนางฟ้าสวยๆ พอดีอะหม้อ แน่นๆพี่น้อง หม้อหนึ่งแน่นๆดู ล้นเลย ไปเดี๋ยวให้เห็ดมันยุบก่อนให้เห็ดมันสุกอะไรใช้ได้เลยพี่น้อง รสชาติโอ้โห แซ่บเลยแหละขอบอก ให้เห็ดสุกก็ใช้ได้เลยพี่น้อง โอ้โหโอ้โหล้นเลยพี่น้องนะ โอ้โหไก่เปื่อยๆเลยพี่น้อง มาพอใช้ได้ ปิดไฟ นี่ ผักชีไปเรื่อยใส่ไปเลยเยอะๆพี่น้องหอมดี ต้มยำไก่ใส่เห็ดนางฟ้าพี่น้อง มาเดี๋ยวตาชัยตักใส่ชามให้ทุบพริกขี้หนูบีบมะนาวใส่ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ต้มยำไก่ใส่เห็ดนางฟ้าใส่ตับ นี่มาตาชัยมาบีบน้ำปลาเอ้ยบีบมะนาวใส่น้ำปลาทุบพริกขี้หนูใส่ตาชัยใส่พริกขี้หนูไม่เยอะนะพี่น้อง ก็นี่มีซีฟู้ดอยู่แล้วอะไรนี้เดี๋ยวหลานกินด้วยเดี๋ยวจะเผ็ดเกิน กับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดพี่น้องมื้อนี้เป็นทั้งกับแกล้มไปทั้งกับข้าวเลยพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตาชัยมีหนวดกันเยอะๆพี่น้อง ขอทุกคนมีความสุขความเจริญ วันนี้กินต้มยำไก่ใส่เห็ดนางฟ้ากันพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง